ค่ะ สวัสดีค่ะ ป้ามะลิเลขเด่นเลขดังก็มาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาช้าหน่อยค่ะ เพราะว่าป้าก็มีธุระไปทำเยอะแยะ เพิ่งเสร็จธุระมาค่ะ คือว่างวดที่แล้วที่เราพูดกัน ถึงเลข2ตัวที่ป้าให้ไปที่ว่าเป็นตัวที่มันมาจับชุดแบบนี้นะคะ มันก็เข้าจริงๆ เป็นหัว เป็นชุดของตัวที่เป็น ตัว5แต่ป้ามะลิ ว่า ถ้าไม่52ก็56นี้ แต่มันดันเข้าหัว5นะคะ หัว5ก็จะเป็น ออก53ชุดนี้ก็มาอีกแล้วของงวดใหม่ก็จะมี หัวหมวด0หมวด8หมวด4หมวด9ที่เด่นๆงวดนี้ก็จะเป็น งวด9หมวด9กับ หมวด8 2หมวดนี้ แต่ที่เด่นๆก็จะเป็น98 89หรือว่า93 39 2ตัวนี้ก็จะ แต่ละสำนักให้มาก็จะดังมาก ก็อยู่ที่ใครชอบนะคะ เพราะว่ามันมีแค่4หมวดเอง เดี๋ยวเรามาดูต่อว่าเลข2ตัวงวดนี้แต่ละสำนักเขาให้มาตัวไหนดังๆนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็เป็น2ตัวล่างที่กำลังดังมากในตอนนี้นะคะ รวมทั้งเลขของ แม่น้ำหนึ่งเลขที่ไป ขอกันตามศาล ตามสถานที่ต่างๆเลขแม่ตะเคียนเอ่ย เลขอายุ หรือว่าเลขคำนวณเอ่ย ตัวเหล่านี้จะเป็นเลขดังทั้งนั้นเลยนะคะ ก็มีประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9ประมาณ10คู่ จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู ตัวเลขที่เคยให้กันไว้ที่เป็น ชุด2ตัว2ตัวล่างและ2ตัวท้ายรางวัลที่1นะคะ เขาก็ให้มา เหมือนกัน เดี๋ยวป้าจะ เอามาลงให้ดูนะคะ ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็เป็น ของงวดที่แล้วนะคะที่2ตัวรางวัลที่1ที่เขาให้มา ก็จะให้68แล้วก็ ส่วน2ตัวล่างนี่งวดที่แล้วนี่ไม่เข้านะคะ เข้าแต่2ตัวท้ายรางวัลที่1นะคะ แต่งวดนี้เรามาดูกันนะคะว่า งวดนี้จะเป็นเลขอะไร งวดนี้2ตัวท้ายรางวัลที่1จะเป็นตัวนี้นะคะ แถวชุดนี้ อยู่ที่เราชอบนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเลขท้าย2ตัวล่าง มันก็จะมี 89 71 74 79 ตัวนี้ก็จะเป็น 38 90 92 98 ตัวนี้จะเป็น2ตัวรางวัลที่1 2ตัวล่าง ก็แล้วแต่ดุลพินิจของใครดวงใครดวงมันนะคะ ว่าใครจะคำนวณได้ ใครจะจับได้ตัวไหน ดู แล้วก็เปรียบเทียบกันดูชัดๆนะคะ ส่วนตัวป้ามะลินี่ก็ชอบ งวดนี้ก็จะ ท้ายรางวัลที่1ป้ามะลิจะชอบตัวนี้กับตัวนี้2ตัวนี้ แต่2นี่มีสิทธิ์ จะเป็น7 798 เพราะว่า มันตรงกับเลขทะเบียนรถของป้ามะลิพอดี ป้ามะลิก็จะซื้อแยกแบบว่า ตัดไปเป็น89 79หรือว่า 87อีกตัวหนึ่ง ที่ป้ามะลิชอบตอนนี้ ก็ลองดูกันนะคะว่าตัวไหนจะมา อยู่ที่ดวงใครดวงมัน แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนนะคะ มาไม่เหมือนกัน ค่ะ เลข2ตัวล่างของป้ามะลิก็ได้มาแค่นี้นะคะ ถ้ามี เลขตัวอื่นนี้ป้ามะลิก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ